สวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับวิชา จี อี นะครับ อ่าสำหรับวันนี้นั้นพอไหมพอก่อนไหม <laughs> ครับเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะครับผมติดค้างกันไว้นะครับในคลิปที่แล้วเกี่ยวกับเรื่อง passion นะครับคุณสมบัติของผู้ประกอบการ วันนี้นะครับเราก็จะมาคุยกับอาจารย์ยูคนเดิมนะครับเกี่ยวกับเรื่องของคุณสมบัติของผู้ประกอบการ ผู้ประกอบการควรจะมีคุณสมบัติอะไรบ้างนั้น อีกสักครู่พบกับอาจารย์ยูครับ อ่ะสวัสดีครับอาจารย์ยู
สวัสดีครับอาจารย์เบิร์ต
กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผม
ครับผม
ครับคลิปที่แล้วอาจารย์ยูติดผมไว้เรื่องของคำว่า passion
ใช่ครับ
นะครับมันเป็นยังไงครับอาจารย์ยูเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ครับผมก็สำหรับคำว่า passion นะครับอาจจะแปลเป็นภาษาไทยก่อนเผื่อเด็กบางคนไม่รู้นะครับว่า
ครับ โอเค
passion คืออะไร
ครับ
อ่า passion เนี่ยก็คือความชื่นชอบความสนใจนั่นเองนะครับและช่วงนี้อาจารย์เบิร์ตมี
อ่า ครับ
passion อะไรบ้างหรือเปล่าครับ
passion ของผมมีเรื่องเดียวครับ
อะไรฮะ
ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง
โอ้โหทำไมมี passion เดียวกับผมเลย
ครับผม
อ่ะอาจารย์กี่โมงแล้วตอนนี้ตอนนี้
ตอนนี้บ่ายสองครึ่งครับยังทันอยู่ยังทันอยู่ยังทันอยู่เดี๋ยวรีบคุยกันก่อนดีกว่าครับ
โอ้โอ โอเคโอเคโอเคฮะ ได้นะ
ต้องรีบไปลุ้นหวย ฮะ
ครับผมก็ในสายตาของผู้ประกอบการนะครับคุณสมบัติแรกก็คือในเรื่องของการมี passion
ครับ
หรือว่าความชื่นชอบที่จะทำธุรกิจเพราะว่าถ้าเราทำในสิ่งที่เราไม่รักหรือว่าสิ่งที่เราไม่ชอบเนี่ยโอกาสที่จะประสบความล้มเหลวมันก็มีสูงมากนะครับเราจะสังเกตเห็นได้ว่า
อืม
อย่างสตีฟจ็อบส์อาจารย์รู้จักไหมครับ
รู้จักครับผมแหม
อ่าสตีฟจ็อบส์เนี่ยเป็นคนที่ชื่นชอบในเรื่องของเทคโนโลยีมากเลยนะครับเขาก็อยากจะช่วยพัฒนาวงการเทคโนโลยีนะครับให้มันเจริญก้าวหน้า
ครับ อืม
จนเนี่ยปัจจุบันนี้เรามีสินค้าที่แบบเป็น high-end เป็นทางด้านเทคโนโลยีค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับผม
ครับผมและนี่ก็คือ passion ใช่ไหมครับที่ทุกคนจำเป็นต้องมีเป็นอันดับแรกก่อนเลย
ใช่ครับผม
นะฮะแล้วข้อต่อไปล่ะครับผม
สำหรับข้อต่อไปนะครับก็คือเรื่องของ ความที่จะกล้าเสี่ยงกล้าตัดสินใจนะครับความกล้าเสี่ยงกล้าตัดสินใจในที่นี้ก็คือไม่ใช่ว่ามีอะไรก็คุณก็จะเสี่ยงหมดเลยนะครับต้องดูสถานการณ์ด้วยว่าตอนนี้มันมีประเด็นอะไรบ้างที่มันจะเสี่ยงเกินไปหรือว่ามันจะ
ครับ อืม
ทำให้เราเกิดความบาดเจ็บขาดทุน
ครับ
บางคนเนี่ยนะครับ
ครับ
เขาเสี่ยงมากจนเกินไปนะครับจนล้มละลายเลยก็มีนะครับ
อืม อืม
แล้วก็การตัดสินใจเนี่ยต้องมีความรอบคอบ
อืม
นะครับไม่ใช่ว่า จะตัดสินใจได้ตามอำเภอใจ
ครับ
นะครับต้องมีหลักการ
อืม
ต้องดูว่าตอนนี้ลูกค้าเป็นยังไงลูกค้าบริโภคอะไรตรงนี้แหละครับคนที่เป็นผู้ประกอบการจะต้องมีความสามารถในการตัดสินใจแล้วก็ต้องมีคนเป็นคนที่กล้าเสี่ยงด้วย
อืม อืม ครับ
ครับผม
พูดถึงในเรื่องการตัดสินใจเนี่ยสำหรับนักธุรกิจหน้าใหม่เนี่ยหรือว่าเด็กนิสิตนักศึกษาอยากลงทุนทำธุรกิจเนี่ยก็ไม่จำเป็นที่จะต้องอ่าไปลงทุนให้มันใหญ่โตเลยใช่ไหมครับอาจารย์ยู
ใช่ครับผม
อืมก็อย่างที่อาจารย์ยูเคยบอกไว้ก็คือว่าเอ้ยเราอาจจะเริ่มจากไอเดียเล็กๆนะครับลองเอาไปนำเสนอให้นักลงทุนดูนะครับพอเออเขาร่วมลงทุนกับเราธุรกิจขยายโตขึ้นก็อ่าค่อยๆขยายขึ้นจนเป็นใหญ่ๆก็ได้หรือถ้าระหว่างทางมีปัญหาเนี่ยนะครับเราก็จะได้ไม่ต้องเจ็บตัวเยอะใช่ไหมครับอาจารย์ยู
ใช่ครับเหมือน อย่างคลิปที่ผมบอกไว้ครั้งแรกนะครับว่าเราสามารถที่จะเอาไอเดียของเราไปหาเงินทุนจากผู้ประกอบการหรือคนที่มีเงินหนาเนี่ยนะครับมาใช้ในการลงทุนได้นะครับมันดีกว่าการที่เราจะไปกู้เงินดอกเบี้ยสูงๆพวกนี้นะครับซึ่งเราเป็นภาระของเราที่จะต้องไปจ่ายชำระคืนธนาคารครับสำหรับข้อที่สามนะครับก็คือคนที่เป็นผู้ประกอบการได้คุณสมบัติที่จะต้องมีเลยคือต้องมีความรู้แล้วก็ต้องมีทักษะอ่าในที่นี้เดี๋ยวผมจะขออธิบายความรู้ก่อนนะครับความรู้ในที่นี้ก็คือจะต้องรู้เกี่ยวกับกระบวนการในการผลิตสินค้า
ครับ ครับผม อืม
รู้กระบวนการในการให้บริการหรือแม้กระทั่งรู้รายละเอียดเกี่ยวกับวัตถุดิบที่เราจะเอามาใช้ในการผลิตสินค้าถ้าคนที่เป็นผู้ประกอบการไม่มีองค์ความรู้พวกนี้นะครับมันก็ทำให้บางครั้งเลือกวัตถุดิบผิด
ครับ อืม ครับ
ไม่ได้คุณภาพส่งผลเสียต่อตัวผู้บริโภคด้วยนะครับผม
ครับอืม
สำหรับอีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนในเรื่องของทักษะนะครับ
ครับ
คนที่เป็นผู้ประกอบการได้ก็จะต้องมีทักษะที่สำคัญ
ครับ
สำหรับการเป็นผู้ประกอบการเลยก็คือจะต้องมีทางด้านทักษะทางด้านความคิด
ฮะ
นะครับทักษะทางด้านมนุษยสัมพันธ์
ครับ
แล้วก็ทักษะทางด้านเทคนิคนะครับ
อืม
ทักษะทางด้าน ความคิดคืออะไรก็คือความคิดสร้างสรรค์นั่นเอง
อ๋อ
คิดเชิงกลยุทธ์เพราะว่าคนที่เป็นผู้ประกอบการคือเจ้าของเพราะฉะนั้นคนที่เป็นเจ้าของจะต้องรู้กระบวนการรู้กลยุทธ์ที่จะใช้ในการแข่งขันนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือทักษะทางด้านมนุษยสัมพันธ์เพราะว่าคนเป็นผู้ประกอบการต้องยุ่งเกี่ยวหรือว่าเกี่ยวข้องกับพนักงานหรือว่าลูกค้าเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่มีจิตของการให้บริการเนี่ยแหละครับก็คือคนที่เป็นผู้ประกอบการที่แท้จริง
ครับ ครับ
อีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของทักษะทางด้านเทคนิคนะครับอย่างตะกี้นี้ที่ผมบอกว่าความรู้ก็คือจะต้องรู้รายละเอียดเกี่ยวกับวัตถุดิบนู่นนั่นนี่นะครับอันนี้แหละนะครับมันก็จะคือเทคนิคนะครับ
อืม
ที่เราจะเอาไปใช้สำหรับการผลิตสินค้า
อื
ให้บริการต่างๆนะครับผม
มครับ ก็ถือได้ว่าความรู้กับทักษะก็เป็นสิ่งจำเป็นเหมือนกันสำหรับผู้ประกอบการที่ควรจะมี skill ติดตัวด้วยนะฮะ
ใช่ครับ
อ่า แล้วข้อสุดท้ายล่ะครับ อาจารย์ยู
เนี่ยเหมือนอาจารย์จะรู้เลยนะครับว่าผมเตรียมมาแค่นี้นะครับ
อ๋อ อ๋อ ครับผม
ก็สำหรับข้อสุดท้ายนะครับก็คือ
ครับ
ความมีจริยธรรมนั่นเอง
อืมจริยธรรมนะครับผม
ใช่ครับเพราะว่าคนที่เป็นผู้ประกอบการเนี่ยนะครับก็จะต้องมีจริยธรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นจริยธรรมที่ต้องผลิตสินค้าให้มันได้คุณภาพนะครับเกิดประโยชน์กับลูกค้าให้ได้มากที่สุดหรือแม้กระทั่งจริยธรรมในเรื่องของการไม่เอาเปรียบผู้บริโภค
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
นะครับไม่ตั้งราคาจนจนลูกค้าไม่ไม่สามารถจะซื้อหาได้ตรงนี้แหละนะครับ
อืม งง ครับอืม
เพราะว่าเราก็ต้องเข้าใจว่า บางคนก็อาจจะไม่มีเงินนะครับถ้าเราตั้งราคาสินค้าแพงๆเขาก็ไม่มี
ครับ อืม
กำลังที่จะซื้อนะครับ
อืมต้องสมเหตุสมผลด้วยนะครับอืม
ตรงนี้ ใช่ครับผมอย่าไปคิดถึงตัวกำไร
ครับ
สำหรับองค์กรมากจนเกินไปจนขาดการคำนึงถึงเรื่องคุณธรรมจริยธรรมตรงนี้นะครับผม
อืม อืม ก็ถือได้ว่าถ้านิสิตมพะเยาอยากเป็นผู้ประกอบการ เราปลูกฝังให้คุณซื่อสัตย์มีวินัยใจอาสาแล้วนะครับ ก็สิ่งเหล่านี้ที่อาจารย์ยูพูดมาทั้งสองคลิปนะครับ เป็นสิ่งที่เรียนรู้กันได้
ใช่ครับ
เรียนรู้กันได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น คุณเรียนสายวิทยาศาสตร์สุขภาพ คุณก็สามารถเป็นผู้ประกอบการได้
ใช่ครับ
ถ้าคุณมี passion นะครับ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอันนี้สำคัญเลยได้เรื่องเทคนิค
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับอ่ามาทางด้านสังคมศาสตร์เนี่ยสบายเลย มีในเรื่องของความจิตบริการใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เป็น soft skill ที่จะต้องมีเลย
ใช่ครับ
ในการเป็นผู้ประกอบการ ถือได้ว่ามหาลัยเราเนี่ย มีความพร้อม นะครับ
ใช่ครับ
ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ยูนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่มาให้ความรู้กับนิสิตนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ก็หวังว่านิสิตนะครับจะมีไอเดียเนาะมีแรงบันดาลใจในการที่จะไปเป็นผู้ประกอบการนะครับ เราเรียนจบไปเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปเป็นลูกน้อง หรือไปเป็นเจ้านายอย่างเดียวนะครับ อ่ามันอยู่มันขึ้นอยู่กับความพร้อมของแต่ละคนด้วย
ใช่ครับ
นะครับ แต่ถ้าใครนะครับที่อยากจะเป็นผู้ประกอบการจริง ๆนั้นนะครับ ทางมหาวิทยาลัยเราก็ พร้อมที่จะสนับสนุนนะครับ เข้ามาคุยกับผมก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมชี้ทางสว่างให้เองนะฮะก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามคลิป นี้นะครับ ก็ พบกันใหม่นะครับ คลิปถัดไปนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับผม ขอบคุณอาจารย์ยูด้วย
ขอบคุณครับ <chuckles>